เดี๋ยวมาดูแก๊งสายันครับอ่า มาดูแก๊งสายันนะครับ แก๊งสายัน battle ใส่กันนะครับ แผ่เมตตาหาเปาะมึง ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็คือเรียกน้ำย่อยกันนะครับ สารตั้งต้นนะครับ นี่คือสารตั้งสารตั้งต้นนะ สารตั้งต้นให้เร้าอารมณ์นะครับให้ตัวนี้นะครับ มีอารมณ์นะครับตอนนี้นะครับ ไอ้ <coughs> ไอ้น้องเล็กพูดมากแล้วนะครับไอ้น้องเล็กในลานบิน มันอดใจไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยไอ้น้องเล็กพูดอะไรวะ กินน้ำกินน้ำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียกน้ำย่อยอันนี้เรียกน้ำย่อยนะ อดใจไม่ไหวเราเข้ามันนะเดี๋ยวมันก็ คงติดกันเลย หรือว่าผมอยู่ใกล้เกิน เดี๋ยวเดี๋ยว ปกตินี่ มีความเป็นไปได้ หาเปาะมึงเหรอเดี๋ยวให้สลามยังหนูให้สลามยังสาม ให้สลามยังหนู โอ้รถนะ สามไม่กุ้มสามไม่กุ้ม เออสามไม่กุ้มเดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวดูเพื่อนนี่แข้งสายันนี่หนู เออเดี๋ยวดูเพื่อนเพื่อนจะร้องเนี่ยเพื่อนหนูจะร้องเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเอาหนูออกเดี๋ยวแป๊บนึง ดูเพื่อนก่อน นู่น้องบ่นอะไรน้องบ่นเนาะ น้องบ่น น้องบ่นอะไร <coughs> น้องบ่นอะไรเนี่ย บ่นทั้งวันเลย จะพูดพูดแล้วนะครับแต่ยังเสียงยังไม่ชัดลุงนก ลิ้นมันยังไม่ไม่ออก พองอน งอกแล้วก็ เจียวจ้าวเจียวจ้าวเลย กุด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  อืมอดใจไม่ไหวกูว่าแล้วอดใจไม่ไหว เฮ้ยนกเขามันเป็นไงวะ แผ่เมตตาแม่งจะได้มีความเป็นไปได้ ฮะ โอ้กุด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  เออกุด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  <coughs> เอี้ยงเอี้ยงเอี้ยง เอี้ยง เอี้ยงหล่อมากหล่อมาก <coughs> แต่มันชอบกัดผ้าเนี่ย กัดผ้านะครับแต่ว่าดีนะครับ เป็นผ้าร่มมันไม่ใช่เป็นด้ายนะครับแต่ถ้าเป็นเสื้ออ่าเป็นเสื้อที่เป็นด้าย <coughs> คุณเห็นไหมเสื้อผ้าที่เป็นด้ายยาวๆอ่ะ เอี้ยงเอี้ยงเอี้ยง พูดลิ้นไม่ชัดเอี้ยงอ่ะพูดพูดเอี้ยงอย่าพูดลิ้นลิ้นยังไม่ชัดนะครับ เออได้จากพี่มาครับเนี้ย พูดมากแล้วนะพูดมากแล้ว กุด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 พูดมากตามพี่มึงอะเนี่ยนี่เห็นไหม เฮบังเฮบังเนี่ย อะไรของมันไม่รู้ เออเดี๋ยวผมจะเอาน้องออกนะครับเอาไปเอาไปโชว์ อ๋อ ไอ้วันนี้ไอ้ตัวนั้นมันหิว เห็นไหมเห็นไหม ไอ้ตัวนอกสุดอ่ะนี่นี่ฝั่งซ้ายมันหิวนะครับ มันหิวมันก็เลยไม่นี่อ๋อถึงว่าไงมันหิว มันหิวนะครับเพราะว่าเนี่ย เนี่ยมันหิวมันหิวเนี่ยเห็นไหมก้มกินเอากินเอาเลย อ่าเห็นไหม ปกติถ้าเอามาวางประชันกันนะโอ้โหแป๊บเดียวโยกหัวใส่อ๋อถึงว่าไม่พูดนะครับดูพฤติกรรมมันอ๋อมันหิวเพราะว่าอะไรรู้ไหม อ่ากลางคืนเราคลุมผ้านะครับ เมื่อแสงสว่าง เมื่อแสงสว่างมันลับขอบฟ้าไป นกมันไม่กินนะนกมันไม่กินนะครับ เหมือนกับ คือสัตว์มันจะแปลกอย่างหนึ่งครับมันไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์ต่อให้มืดแค่ไหนก็ยังแดกอยู่ตลอดเวลานะครับแต่สัตว์เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปปุ๊บมันไม่กินนะ พฤติกรรมมันไม่กินนะครับมันไม่กินมีอาหารก็ไม่กินไงเดี๋ยววันนี้ก็จะมาหาแล้ว นกเขาสองตัวนะครับ อืมรอตั้งนาน ไอ้ห่าเนี่ย รอให้มัน battle อยู่อ่ะมันหิวปกตินี่โหหิวมากหิวมาก เนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันเรียกเรียกน้ำย่อยนะเรียกน้ำย่อยสารตั้งต้นนะครับเราอารมณ์นะครับ เราอารมณ์นะครับเราอารมณ์ไม่ไหวนะครับก็เหมือนคนพอหิว พอหิวก็ไม่อยาก จะทำอะไรอยากจะกินอย่างเดียวเห็นไหม เออนะครับอันนี้โลนโลนทองคำนะนี่โลนทองคำอันนี้ลูกป้อนนะครับ ลูกป้อนลูกป้อนลูกป้อน น่าเอ็นดูจังเลยหนู เดี๋ยว น่าเอ็นดูจังเลยลูกป้อนลูกป้อนเนี่ยมันมันเร้าอารมณ์นะครับ เร้าอารมณ์ให้ตัวนี้แต่ตัวนี้มันหิว เออกูอุตส่าห์ถ่ายตั้งแต่เช้ามา อ่ะ ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับเดี๋ยวเอานกเอี้ยงออกแล้วนะครับ